berbatov แนะผีแดงล่าตัวเมาท์หากพลาดเบอร์มิงแฮม เบอร์บาตอฟอดีตดาวยิงจอมลีลาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแนะนำให้อดีตต้นสังกัดเก่าเซ็นสัญญากับทางด้านเมสันเมาท์มิดฟิลด์ของสิงห์บลูเชลซีหากพลาดตัวทางด้านจูดเบลลิงแฮมดาวรุ่งเนื้อหอมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ จูดมีพรสวรรค์ผมชอบนะที่เห็นนักเตะอายุน้อยก้าวไปอีกขั้นและท้าทายในการย้ายทีมไปสโมสรที่ใหญ่กว่า แต่สมมติหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมได้แล้วทำไมพวกเขาจึงไม่ควรเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์ล่ะเขามีพรสวรรค์และเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วถึงฝีเท้าของเขา ท้ายที่สุดแล้วเมื่อคุณเซ็นสัญญากับผู้เล่นคนใหม่คุณต้องถามตัวเองว่าคุณต้องการเขาหรือไม่ หากพวกเขาลงเล่นควรเล่นในตำแหน่งไหนและใครจะไม่ได้ลงเล่นเมื่อมีผู้เล่นคนใหม่เข้ามาผู้จัดการทีมต้อง จำเป็นต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับก็อันนี้เป็นความคิดเห็นของเบอร์บาตอฟอดีต ดาวยิงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วเพื่อนๆก็มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างผม คิดว่าทางฝั่งของปีศาจแดงนะครับสามารถคว้าตัวทางด้านจู๊ดเบลลิงแฮมได้หรือเปล่า หรือนะครับ จะเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์ได้หรือเปล่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับสองคนนี้ต้องรอดูกันผมว่าทางฝั่งของแมนยูเขาจะปิดดีลได้หรือเปล่านะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากผมผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ